สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิราประคุณเลขที่ ยี่สิบสี่ บัญชี หกสี่สอง วันนี้มาท่องแบบฝึกอ่านกลอนสุภาพเป็นทำนองเสนาะค่ะ
สงสารสุดสาครยังอ่อนศักดิ์ ชีพเปลือยผักตกอยู่ในคูหา เดชะมณฑลคงทรงวิชา ไม่มรณานิ่งซบสยบไป ได้สามคืนชื่นฉ่ำด้วยน้ำหิน ในดวงวิญญาณแย้มค่อยแจ่มใส ได้ระริกริกพลิกองค์ทรงฤทัย ในดวงใจเจ็บช้ำแทบทำลาย นิ่งรำลึกตรึกภาวนาเวท ศักดาเดชร้าวฉานบันดาลหา จะหิวโหยโดยอดระทดกาย จะปีนป่ายไปไม่ได้ ดั่งใจจง จึงคิดว่าตาเฒ่านี้เจ้าเล่ห์ เราส่วนเซเสียเชิงระเริงลง โอ้หน้าที่ชีวิตจะปิดลง ไหนจะคงคืนรอดตลอดไป กุมาราอาดูรทูลทเวศ ชลเนตรแดงเดือดดังเลือดไหล สะอื้นรำพำว่าประสาใจ ไหนจะได้พบปะพระบิดร